สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้เช้าของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันอังคารเนาะค่ะ วันนี้วันดีเด้อค่ะเนาะ วันดีค่ะ วันที่ สิบเก้า เนาะค่ะ ตรงกับวันอังคารอีกพร้อมด้วยผู้ใด ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็สดชื่นค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าหยังเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเนาะค่ะ อากาศสดชื่นจังเลยเนาะอยู่หน้าบ้านค่ะเนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวช้ำเลยค่ะ เย็นสบายเนาะ ฝนตกแฮงแต่ว่าบ่มีลมเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เอฟ ซี ตกเป็นเกือบชั่วโมงค่ะเนาะ ค่ะอยู่บรรยากอ่าแม่เพ็ญก็เอาบรรยากาศหน้าบ้านมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อที่จะพา เอฟ ซี ทางช่องไปตามแนวทางฮานอยของวันที่ วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะค่ะมื้อนี้วันดีมีเลขเก้าค่ะ แล้วก็ตรงกับวันอังคาร วันอังคารเป็นวันดีเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะที่หน้าบ้านค่ะ ต้นอันกอบักกล้วยกอนี่แหม่ค่ะ เอฟ ซี โอ้ยเป็นตาสะอ่อนค่ะ แต่ของเพิ่นเนาะบ่แม่นของเฮาค่ะ <laughs> สุดแล้วเห็นบ่ล่ะที่มันสุกคาเคียค่ะเบิ่งแหมเคียหนึ่งจะจักหวีหวีละบักใหญ่หนึ่งเนาะหวีละเกือบยี่สิบหน่วยค่ะยี่สิบลูกค่ะนี่ค่ะ อากาศก็จะครึมๆแน่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกมื้อนี้อาจจะตกอีก เพราะว่าได้ค่ะเพิ่นข่าวออกอุตุว่าอำเภอสว่างวันที่สิบเก้าจะมีฝนอยู่เนาะเดี๋ยวไปเพิ่นพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าค่ะ มามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะแนวทางเมื่อวานนี้มีผู้ใดหมานแน่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นหมานเนาะหมานนำค่ะ เพิ่นก็ได้ฝากค่าขนมมาให้น้องคำแพงเนาะเพิ่นฝากค่าขนมให้น้องคำแพง หนึ่งพัน บาทเพิ่นก็อาจจะถูกหลายเนาะถูกอันใดบ่ฮู้ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นหมานเนาะเพิ่นก็เลยแบ่งค่าขนมให้น้องคำแพงค่ะว่าซั่นค่าแพมเพิร์สเนาะค่ะแม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะที่เอ็นดูและเมตตาคำแพงเนาะตัวน้อยๆเด็กผู้หญิงตาดำๆที่บ่มีหยังเนาะเด็กผู้หญิงชาวบ้านตาดำๆจ้าแม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่มีความเมตตาเอ็นดูน้องเนาะเอามาเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าค่ะ เมื่อวานนี้เอาผลฮานอยไปก่อนเนาะค่ะ ผลฮานอยว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ผลฮานอยออกนอยพิเศษบนออก หกแปดสอง ล่างออก ศูนย์ห้า ส่วนนอยปกติบนออก เจ็ดสองสาม ล่างออก หนึ่งสาม ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออก ศูนย์ห้าสอง ล่างออก แปดห้า เนาะกลับมาเทียบใส่ว่า ของเซียนโคราชค่ะ เจ้าแรก เซียนโคราชให้มาเมื่อวานนี้หนึ่งกับแปดค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัว แต่ว่าเสียดายเนาะจับคู่บ่เข้าค่ะนี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าบ่มีแปดสองแล้วก็บ่มีหนึ่งสามเนาะนี่ค่ะบ่มีแปดสองบ่มีแปดห้าค่ะบ่เป็นหยังสู้ต่อค่ะ ส่วนของพี่ประหัตค่ะเมื่อวานนี้ วิ่งรูดสามกับสี่ตัววิ่งตัวรูดมาที่สามนี่เนาะจับคู่เข้าที่สามหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามน้อยปกติ ล่างเนาะและสามสองหรือว่าสองสามน้อยปกติเด้งบนล่างค่ะ เด้งบนล่าง ของพี่ประหัตค่ะ แป๊บนึงค่ะ เอฟ ซี นี่เนาะของพี่ประหัตกะเข้าที่น้อยเดียวเนาะแต่ว่าเด้งบนล่างค่ะเมื่อวานนี้เนาะเข้าที่น้อยเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะฮานอยวิ่งรูดหกกับสามตัววิ่งตัวรูดก็มาที่สามเนาะจับเข้าเอ่อจับคู่เขาที่สามหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามน้อยปกติค่ะเนาะผลฮานอยได้ไปแล้ว มาเบิ่งผลลาวพัฒนากันต่อเนาะเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาผลออกหกเลขหกตัวก็มีหกเจ็ดแปดสามศูนย์สองห้าตัวก็เจ็ดแปดสามศูนย์สองส่วนสี่ตัว เลขสี่ตัวก็แปดสามศูนย์สองสามตัวบนสามศูนย์สองเนาะแล้วก็สองตัวบนศูนย์สองสองตัวล่างแปดสามค่ะแต่มาเบิ่งว่าของเซียนใดเขาแน่เจ้าแรกของพี่ประหัตให้มาเก้ากับสี่บอมากค่ะบอเขาค่ะเนาะสี่งวดแล้วค่ะของพี่ประหัตเนาะแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดพลาดมาสองงวดแล้วเนาะงวดที่แล้วกับงวดนี้เนาะส่วนของเซียนโคราชค่ะ ให้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งมาที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะเสียดายมันออกศูนย์สองส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะนี่ค่ะลาวพัฒนาเซียนเชียงใหม่ให้มารีดวิ่งรูดสามกับเก้าก็มาที่สามจับเข้าจับคู่เขาที่สามแปดหรือว่าแปดสามล่างเนาะค่ะนี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นกันวันพุธอีกเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะว่าลาวพัฒนามื้ออื่นจะพากันใดตัวใดแน่เนาะอาจารย์ใดเซียนใดกลับมาเบิ่งเอาแนวทางของวันที่สิบเก้ากันต่อเลยค่ะ เอฟ ซี วันนี้วันที่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ดตรงกับวันศุกร์เนาะ ได้มาแล้วของเซียนโคราชค่ะฮานอยวิ่งลูดบนล่างเก้ากับหนึ่ง ส่วนตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งเนาะจับคู่เขาที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่ เน้นไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่ค่ะนี่ค่ะ แนวทาง ฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชวิ่งลูดบนล่างเก้ากับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งจับคู่เขาที่เออจับคู่ให้ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่เน้นไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ ได้ของเซียนโคราชแล้วเนาะแม่ต่อที่ของพี่ประหัตค่ะ วันนี้ฮานอยพี่ประหัตให้มาวิ่งลูด หนึ่งกับสี่ค่ะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งคือกันเนาะ วันนี้เน้นไปที่หนึ่งสองเจ้าแล้ว จับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ด เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่ประหัตให้วิ่งลูดบนล่าง หนึ่งกับสี่ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่ จับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดเนาะ เอาได้ของสองเซียนแล้วค่ะไปต่อเซียนที่สามกันค่ะ เอฟ ซี เซียนที่สามก็มาแล้วก็คือของเซียนเชียงใหม่ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอย วิ่งลูดบนล่างค่ะหนึ่งกับสองนี่หนึ่งตรงกันสามเจ้าแล้วเนาะ ก็วิ่งลูดเน้นไปที่หนึ่งรองสองจับคู่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองศูนย์สองหกสองเจ็ดและสองสี่เนาะ เน้นที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ ทวนคืนให้อีกเทื่อหนึ่งจ้าฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสอง ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองศูนย์สองหกสองเจ็ดและสองสี่เน้นที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดค่ะ ได้ครบทั้งสามเซียนสามอาจารย์แล้วสามสำนักแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องเตรียมตัวแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะเดี๋ยวเป็นจัด งามๆให้ก่อนเด้อค่ะเนาะ จัดเรียงสวยๆงามๆให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้แคปหน้าจอกันค่ะ ฮานอยวันที่สิบ แป๊บหนึ่งค่ะ ได้ปะคะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ สิบเก้า ของสามเซียนเนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆด้วยกันค่ะ แตกบนแตกล่างคือเก่าเนาะ ขอให้แตกทั้งสามน้อยค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นกะได้ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องแล้ว แม่เพ่นกะขอขอบพระคุณเซียนทุกๆเซียนเนาะ และ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆวันจ้า แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าเนาะ สวัสดี